ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาแจ้งข่าวด่วนนะครับ โดยในเพจของ GPX Thailand ได้แจ้งข่าวมาว่าในวันที่ 23 กันยายน 2564 เวลา 14.30 น นะครับ จะมีการเปิดตัวรถ GPX รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งทาง GPX Thailand ยังไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นรุ่นใดที่จะเปิดตัวใหม่ แต่ในแฮชแท็กของหน้าเพจแฮชแท็กเป็นรุ่น GPX Demon GR 200R ซึ่งถ้าเป็น GR 200R จริงนะครับ นักข่าวหลายสำนักคาดการณ์ว่า GR 200R รุ่นใหม่ น่าจะอัปเกรดจากเครื่อง 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วส่วนจะอัปเกรดจากเครื่อง Single Overhead Camshaft เป็น Double Overhead Camshaft หรือไม่นั้นก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง GR 200R อาจจะเพิ่มระบบเบรก ABS มาให้ ส่วนซีซั่นใหม่ของปี 2022 ต้องมีแน่นอนนะครับสำหรับ GR 200R ในส่วนของรูปทรงของ GR 200R รุ่นใหม่นะครับ ก็น่าจะยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนออปชัน Traction Control Slipper Clutch หรือว่า Quick Shifter ในรุ่นนี้น่าจะยังคงไม่มีมาให้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า New GPX Demon GR 200R รุ่นใหม่ จะมีการอัปเกรดอะไรบ้าง หลังจาก GR 200R เปิดตัวนะครับ ผมก็จะมารีวิวจุดเด่นให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ